สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อ จบกันไปแบบกระทันหัน ยังมีโอกาสกลับมารักกันไหม จบกันในที่นี้อาจจะหมายถึง เอ่อ เลิกลากันแบบ แบบมีการตกลงกัน ว่าโอเคเราจะจบความสัมพันธ์กันแค่นี้ หรือมีการลดสถานะก็ได้นะคะ หรือว่า อยู่ๆก็เงียบหายไปเลย ไม่คุยกันเฉยๆเลย อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะ อาจจะแบบคุยๆอยู่แล้วก็เงียบหายไป เออ แบบนี้ก็ ก็เข้าเขานะ เป็นอะไรที่จบกันไปแบบกระทันหัน หรือว่าขาดการติดต่อกันแบบกระทันหันนะคะ ก็จะเหมาะกับคลิปนี้สามารถดูได้ แต่ถ้ารักกันอยู่รักกันดีแล้ว อาจจะไม่เหมาะกับคลิปนี้นะคะ แต่ถ้าอยากดูก็ตามใจนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าเขาคิดยังไงกับคุณ คุณคิดยังไงกับเขานะคะ อืม โอเค พอดี ในส่วนของความรู้สึกเขาอ่ะ มันมีไพ่เจ็ดดาบขึ้นมา แล้วผู้อ่านอยากได้ไพ่ขยายความของเจ็ดดาบนะคะ ก็เลยเปิดไพ่เพิ่มเติมมาอีกสามใบ อ่ะ จะเล่าให้ฟัง อืม ในส่วนของความรู้สึกคุณที่ที่มีกับเขาตอนนี้เนี่ย เอามาเช็คที่ความรู้สึกของคุณก่อนนะว่าตรงหรือเปล่านะคะ คือคุณนะยังมีความหวังกับเขา ยังหวังกับความสัมพันธ์นี้อยู่คือคุณยังเชื่อว่าสักวันหนึ่งอะโชคชะตาจะพาให้คุณกับเขาได้กลับมาพูดคุยกัน กลับมาปรับความเข้าใจกัน คุณยังเชื่อว่าคุณกับเขาอะยังมีโอกาส ยังสานต่อกันได้ ยังไปต่อได้ คุณค่อนข้างจะมองบวกนะ ค่อนข้างที่จะให้กำลังใจตัวเองมากๆเลยนะคะ แล้วคุณอ่ะก็ยังคงมี passion กับเขาแบบมากๆเลย แล้วก็ยังรอคอยการพูดคุย การปรับความเข้าใจ การสื่อสาร อืม เขายังเป็นคนสำคัญสำหรับคุณ ยังเป็นคนที่คุณ คุณฝันถึง คุณ เอ่อ คิดถึง ยังเป็นคนที่คุณปรารถนา บางคนอ่ะมีความเชื่อว่าคนคนนี้ เป็นคู่ เป็นคู่แบบ เป็น soulmate เป็น twin flame อะไรของคุณอย่างเงี้ย บางคนเชื่อว่าอาจจะเป็น twin flame แล้วก็อาจจะอยู่ในช่วง separate แล้วก็ เอ่อ สักวันหนึ่ง twin flame ก็จะได้กลับมา reunion กันอะไรแบบเนี้ย คือคุณมีความเชื่อแบบนั้น ใช่หรือเปล่า บางคนมีความเชื่อแบบนั้นอะบางคนเชื่อว่าเขาเป็นคู่ของคุณ โชคชะตาทำให้คุณสองคนได้มาเจอกันอะไรอย่างเงี้ย คุณก็เลยยังยังคงมี passion ยังคงมีความหวังกับคนคนนี้ค่อนข้างมากอยู่ นะคะ อันนี้เป็นความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาในตอนนี้คือ อืมยังรักยังรอ ยังไม่ถอดใจนั่นเอง ส่วนเขาความรู้สึกที่เขามีให้คุณตอนนี้อ่ะ จากที่เปิดไพ่เพิ่มเติมนะ ผู้อ่านมีความรู้สึกว่า จริงๆลึกๆในใจเขาอ่ะ เขายังมีใจให้กับคุณ ยังมีความรู้สึกกับคุณ แต่เขาพยายามที่จะปิดบังเอาไว้ ปิดเอาไว้เป็นความลับ ซ่อนเอาไว้ลึกๆ พยายามเก็บพยายามกดความรู้สึกทุกอย่างเอาไว้ในใจ พยายามนิ่ง พยายามที่จะ เอ่อ ไม่รักอะพยายามที่จะไม่รัก พยายามที่จะไม่สนใจ พยายามที่จะไม่คิดถึง พยายามที่จะไม่แคร์ อืม เขากำลังต่อสู้กับตัวเองอยู่ เขาต่อต้านมากๆเลย คือจริงๆอะมันสองจิตสองใจที่ผู้อ่านต้องเปิดไพ่เพิ่ม เพราะว่าผู้อ่านเห็นไพ่ใบนี้ด้วย สองดาบ มันมีความลังเล มีความสองจิตสองใจ มีความแบบเหมือนปิดหูปิดตาตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ไม่ยอม ไม่ยอมตัดสินใจ ไม่ยอมเปิดตาออกมาดูความจริง คือเหมือนเขากำลังหลอกตัวเองอยู่ จริงๆจากที่ไพ่เปิดมาอย่างเงี้ย ผู้อ่านก็พอจะเดาออกแล้ว แต่ที่ที่เปิดเพิ่มเนี่ย เพื่อความแน่ใจ เพื่อยืนยันความรู้สึกของเขาอะนะคะ เท่าที่ดูอะเขามีความรู้สึกกับคุณมาก แต่เขาพยายาม พยายาม ต่อต้าน พยายามต่อต้านอย่างหนักเลยอะ เพื่อที่จะไม่ให้คิดถึงคุณ เพื่อที่จะไม่ให้ เอ่อ ความรู้สึกอะไรต่างๆเนี่ย มัน มันหลุดเล็ดลอดออกมาได้ อืม เขาต้องพยายามอดทนอดกลั้น แล้วก็พยายามที่จะไม่มอง พยายามไม่สนใจเรื่องของคุณ พยายามที่จะแบบไม่ส่อง ไม่ ไม่รับรู้อะไรเกี่ยวกับคุณทั้งนั้น เพราะว่า อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับคุณอ่ะ มันสามารถกระตุ้นเขาได้ทั้งนั้น แล้วเขาอ่ะพยายามที่จะต่อต้าน เขาก็เลยแบบพยายามที่จะไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้น บางคนเขาอาจจะบล็อกคุณด้วย ที่เขาบล็อกไม่ใช่ว่าเขาเกลียดหรืออะไรนะ แต่เขาไม่อยากรับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับคุณ คือไม่อยากติดต่อไม่อยากสื่อสาร เพราะเขารู้ตัวว่าเขา ยังใจอ่อนแออยู่ แล้วเขาอาจจะใจอ่อนได้ ซึ่ง ผู้อ่านไม่รู้ว่าทำไม ทำไมเขาต้องบังคับตัวเองให้ ให้ไม่รักคุณ ทำไมต้องบังคับตัวเองให้ ไม่สนใจคุณ ทำไมต้องทำขนาดนั้นด้วย แต่ คิดว่า แต่ละคนก็คงมีเหตุผลของตัวเองนะคะ ที่มันเป็นเหตุผลที่ว่ามันรักไม่ได้ หรือมันไปต่อไม่ได้ ในความรู้สึกของเขา ในความคิดของเขาอะ อืม มันเหมือนกับว่าความสัมพันธ์เนี้ยมัน มันไม่น่าจะไปต่อได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย เออ เขาก็เลยพยายามที่จะ ตัด พยายามที่จะหักดิบ พยายามที่จะจบ แค่นี้ ทั้งๆที่ความรู้สึกของเขาอ่ะยังมีให้คุณอยู่นะ ทีนี้ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า คุณกับเขาอ่ะยังมีโอกาสไหม คุณกับเขายังมีโอกาส ได้กลับมารักกันไหม ถึงเขาจะแบบพยายาม ปิดกั้นหัวใจตัวเอง พยายามต่อต้านความรู้สึกตัวเองเท่าไหร่อ่ะ แต่ว่า เอาจริงๆเขาก็ยังมีความรู้สึกกับคุณอยู่ เออ เพราะฉะนั้นอ่ะ มันก็ยังเห็น เห็นช่องทางเล็กๆอยู่นะ มันก็ยังมีโอกาสเล็กๆอยู่นะ ถ้าเท่าที่ดู นี้เดี๋ยวลองถามไพ่นะคะว่าคุณกับเขายังมีโอกาสกลับมารักกันไหม โอเค ถ้าตามไพ่นะคะ ในความสัมพันธ์เนี้ย มันยังมีโอกาสอยู่นะ ถึงแม้ว่าอาจจะไม่เต็มร้อยก็ตาม คือไอ้ที่ไม่เต็มร้อยอ่ะ มันเป็นเพราะว่า เอ่อ ผู้อ่านรู้สึกว่าคุณน่ะ สามารถที่จะเลือกได้ว่าคุณจะรอหรือไม่รอเขา คุณอยากจะ move on คุณก็ทำได้นะ คุณก็จะยังมี คือถ้าคุณอยากจะเลือกคนใหม่ หรือว่า move on จากเขา คือไม่รอเขาแล้ว ไม่เอาแล้วคนนี้ คุณมีโอกาสที่จะได้เจอรักใหม่ อืม แล้วก็มีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กับคนใหม่ๆได้นะคะ แต่ถ้าคุณเลือกที่จะรอเขา ก็ มีโอกาสที่คุณกับเขาอาจจะได้เริ่มต้นกันใหม่เหมือนกัน ได้สานสัมพันธ์กันใหม่อีกครั้งหนึ่ง อืม แล้ว อ่ะขอดูเพิ่มเติมนะว่าเขาจะทำอะไรไหม เขาจะ take action อะไรไหมคะ เร็วๆนี้ อืม ถ้าเร็วๆนี้คงยังนะคะ เร็วๆนี้คงยังอาจจะนานหน่อย อาจจะต้องรอ รอสักแบบ สามอาทิตย์ก็เร็วไปอะในความรู้สึกนะ สามเดือน อืม มีความรู้สึกว่าสาม สามเดือน หนึ่งปี มีโอกาสที่คุณจะได้รับข่าวคราวหรือการติดต่อสื่อสารจากเขา ถ้าเร็วๆนี้คงไม่ เร็วๆนี้มันยังมีเรื่องของดราม่าระหว่างคุณกับเขาอยู่ มันยังไม่ใช่ช่วงเวลาหรือจังหวะที่เหมาะในความสัมพันธ์ อาจจะยังไม่ได้คุยกัน อาจจะยัง ไม่มีโอกาส ได้ ปรับความเข้าใจอะไรแบบเนี้ย นั่นแหละ อย่างที่ผู้อ่านบอกอะ สามเดือน หนึ่งปี อะเร็วหน่อยก็สามอาทิตย์อะ อย่างเร็ว ก็สามอาทิตย์ มันมีเลขสามอะ หรือไม่ก็เดือนสาม อืม สามปี บางคนนานกว่านั้นก็คือสามปี อย่าง อย่างที่บอก แต่ว่าก็อาจจะไม่ถึงขั้นนั้นนะ มัน มันก็ไม่ได้นานขนาดนั้นน่ะ ผู้อ่านคิดว่าน่าจะประมาณปีหนึ่ง อืม ประมาณนั้นแหละนะคะ เอ่อ สามอาทิตย์ อย่างเร็ว สามอาทิตย์ สามเดือน เออ สามอาทิตย์ สามเดือน หนึ่งปี ประมาณนี้ Knight of Coins ก็ออกมาบอก บ่งบอกถึงความล่าช้านะคะ เพราะว่า เขาต้องใช้เวลา ต้องใช้เวลาคิด ต้องใช้เวลา เคลียร์กับตัวเองอะ ตอนนี้เขายังต่อต้านตัวเองอยู่เลย ยังทะเลาะกับตัวเองอยู่เลย อืม ถ้าตัวเขาไม่ยอมรับความรู้สึกอะ เราก็ทำอะไรไม่ได้ ไม่มีใครทำอะไรได้ เขาต้องยอมรับความรู้สึกตัวเองก่อน แล้วผู้อ่านคิดว่าเวลานั่นแหละ ถึงจะ ช่วยให้เขารู้ว่า เขาคิดถึงคุณ เขายังรักคุณ แล้วเขาตัดใจจากคุณไม่ได้ เพราะว่ายิ่งเวลาผ่านไปนานแค่ไหน ถ้าเขายังรู้ว่า เขายังคิดถึงคุณอยู่ เขายังต้องการคุณอยู่ นั่นแหละ เขาถึงจะยอมรับว่า เขา เขาไม่สามารถที่จะเลิกกับคุณได้ เขาไม่สามารถจะ move on จากคุณได้ แล้วเขาถึงจะหาทางติดต่อกลับมา ผู้อ่านว่าตอนนี้ตัวเขาอาจจะยังสับสนกับตัวเองอยู่ก็ได้ เขาอาจจะบางคนนะ เขาอาจจะไม่รู้ตัวว่า เขารักคุณ อาจจะไม่รู้ว่านี่คือความรัก หรือเขาอาจจะไม่เคยรักใครมาก่อน แล้วก็ ไม่ยอมรับในความรัก ไม่เชื่อในความรัก และกลัวที่จะรัก พอมีความรู้สึกที่มัน ที่มันเข้มข้นกว่าคนอื่นอย่างเงี้ย เขาก็เลยแบบกลัว พยายามต่อต้าน พยายามที่จะหนี เออ แต่ว่าถ้าสุดท้ายแล้วอ่ะ เวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ ยิ่งนานเท่าไหร่แล้วเขายังรู้สึกว่า คุณยังอยู่ในใจเขาอย่างเงี้ย สุดท้ายเขาก็ต้องยอมเองแหละนะคะ ดูไพ่เพิ่มเติมซิ ไพ่จะบอกอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ไหมอ่ะ คุณอาจจะได้รับรู้หรือได้ ได้ข้อมูลได้ข่าวสารหรืออะไรบางอย่างอะค่ะ ที่จะทำให้คุณอะ ได้รู้ว่า จริงๆแล้วอะเขายังมีความรู้สึกกับคุณอยู่นะ อืม เดี๋ยวคุณจะได้รู้ แล้วตัวเขาเองอะต้องใช้เวลา ใช้เวลาในการพิสูจน์ คนคนนี้ เขาจะต้องใช้เวลาในการพิสูจน์หัวใจตัวเอง คุณไม่ต้องห่วงหรอก เดี๋ยววันหนึ่งอะ ถ้าคุณยังรอเขาอยู่อะนะ เขาจะติดต่อคุณมาเอง เขาจะส่งข่าวคราวกลับมา ในวันที่เขายอมรับตัวเอง แต่ตอนนี้เขาต้อง พยายามปลดปล่อยตัวเองออกจากกับดักที่เขาวางเอาไว้ก่อน เขาติดกับดักตัวเองอยู่ในตอนนี้ กับดักที่ มันเป็นเรื่องของของตัวเขาอ่ะ เป็นความคิดของเขา เป็นความรู้สึกของเขา ซึ่งไม่มีใครไปช่วยเขาได้ มีแต่ตัวเขาเองที่จะต้องออกมาจากจุดนั้น ที่จะต้องยอมรับ เขาจะต้องยอมรับด้วยตัวเขาเอง เขาจะต้องเป็นคนหาข้อมูล เขาจะต้องเรียนรู้ด้วยตัวของเขาเอง อืม คุณทำอะไร คุณก็ แค่ดูแลตัวเองให้ดีค่ะ หันกลับมารักตัวเอง ใส่ใจตัวเอง ดูแลตัวเอง แล้วก็มีความสุขด้วยตัวเอง เป็น Queen of Pentacle ให้ได้ เป็นราชินีเหรียญ คนที่มีคุณค่าและรักตัวเองเป็น ดูแลตัวเองให้ดีๆ แล้ววันหนึ่งเขาจะกลับมาเอง หรือต่อให้เขาไม่กลับมา หรือคุณไม่อยากจะรอเขาแล้ว มันนานเกินไป คุณไม่รอแล้ว คุณก็จะเจอคนใหม่ คนที่ใช่ คนที่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ได้ อืม ไม่มีอะไรเสียหายค่ะสำหรับคุณนะคะ จะรอหรือไม่รอก็ดีทั้งนั้น <laughs> โอเค ประมาณนี้นะคะ จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ